สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูปราริชัดบุญจงนะคะหรือคุณครูจอยนั่นเองวันนี้นะคะเราจะมาขึ้นบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนในเรื่องของระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายปัสสาวะนะคะสวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า โรงเรียนวัดบึงไม้นะคะสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสองนะคะ อ่ายินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะสาระที่หนึ่งการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์นะคะหน่วยการเรียนแรกที่เราจะต้องเรียนกันนะคะคือหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายปัสสาวะนะคะในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุประสงค์ของบทเรียนกันก่อนนะคะว่ามีวัตถุประสงค์อะไรบ้างนะคะวัตถุประสงค์แรกในข้อที่หนึ่งนะคะบอกความสำคัญของระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายปัสสาวะได้นะคะในข้อที่สองอธิบายองค์ประกอบและการทำงานของระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายปัสสาวะได้นะคะส่วนข้อที่สามข้อสุดท้ายคือบอกวิธีการดูแลระบบย่อยอาหารให้ทำงานได้ตามปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะผังสาระการเรียนรู้นะคะที่เราจะต้องเรียนกันนะคะอ่ะอันนี้คือระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายนะคะที่เราจะต้องเรียนกันในวันนี้นะคะอ่ะระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายปัสสาวะเราจะเรียนด้วยกันสองเรื่องนะคะคือระบบย่อยอาหารนะคะและระบบขับถ่ายปัสสาวะแต่สำหรับวันนี้นะคะครูจอยจะสอนในเรื่องของระบบย่อยอาหารก่อนนะคะเราจะเรียนเรื่องระบบย่อยอาหารก่อนเราจะมาดูกันว่าระบบย่อยอาหารเนี่ยเราจะต้องเรียนอะไรกันบ้างนะคะ เรามาดูในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะคะว่าเราจะต้องเรียนอะไรเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนี้บ้างนะคะอย่างแรกเลยที่เราต้องเรียนคือความหมายและอวัยวะนะคะคือข้อนี้ความหมายและอวัยวะที่สำคัญของระบบย่อยอาหารนะคะ อ่ะต่อไปสิ่งที่เราต้องเรียนคือการทำงานของระบบย่อยอาหารนะคะอ่ะแล้วก็ความสำคัญของระบบย่อยอาหารนะคะและสุดท้ายเลยที่เราต้องเรียนคือวิธีการดูแลระบบย่อยอาหารให้ทำงานตามปกตินะคะในสี่เรื่องนี้เราต้องเรียนเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะคะแต่สำหรับวันนี้ครูจอยจะ สอนสองเรื่องนะคะสอนสองเรื่องคือ ความหมายและอวัยวะที่สำคัญของระบบย่อยอาหารนะคะและสองนะคะการทำงานของระบบย่อยอาหารนะคะวันนี้เราจะเรียนกันสองเรื่องนี้นะคะที่เราจะต้องเรียนกันนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ดูนะคะระบบย่อยอาหารนะคะระบบย่อยอาหารหรือระบบทางเดินอาหารหมายถึงขบวนการแปรสภาพอาหารให้มีขนาดที่เล็กลงเพื่อการดูดซึมเข้าสู่เซลล์ในร่างกายนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะคะ อันนี้คืออวัยวะที่สำคัญในระบบย่อยอาหารนะคะอวัยวะที่สำคัญมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยเรามาดูฟันนะคะฟันมีหน้าที่อะไรนะคะฟันมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารนะคะโดยมีลิ้นช่วยคลุกเคล้าอาหารและมีน้ำลายช่วยย่อยอาหารจำพวกแป้งนะคะต่อไปเรามาดูหลอดอาหารนะคะหลอดอาหารเป็นทางผ่านของอาหารที่ถูกบดเคี้ยวแล้วแล้วกลืนนะคะลงสู่กระเพาะอาหาร นะคะต่อไปเราไปดูตับนะคะตับ มีหน้าที่อะไร ตับนะคะมีหน้าที่สร้างน้ำย่อยเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีนะคะต่อไปกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารมีหน้าที่อะไรล่ะกระเพาะอาหารนะคะมีหน้าที่รับอาหารจากที่ไหนหลอดอาหารค่ะ หลอดอาหารนะคะต่อไปลำไส้เล็ก นะคะลำไส้ลำไส้เล็กเนี่ยมีหน้าที่ในการย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารเพื่อนำ ไปใช้ในการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะต่อไปเรามาดูลำไส้ใหญ่นะคะที่อยู่รอบนอกลำไส้เล็กเนี่ยมีหน้าที่อะไรล่ะ ดูดซึมน้ำและเกลือแร่ออกจากกากอาหาร และขับเมือกออกมาหล่อลื่นให้กากอาหารเนี่ยที่แข็งเคลื่อนที่ไปไปสู่ปลายลำไส้ใหญ่นะคะซึ่งเป็นส่วนที่สะสมของอุจจาระ และสุดท้ายเลยนะคะคือทวารหนัก ทวารหนักเป็นหน้ามีหน้าที่อะไรทวารหนักมีหน้าที่ในการ ระบายอุจจาระนะคะออกมานะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คืออวัยวะที่สำคัญของระบบย่อยอาหารนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลย อันนี้คือการทำงานของระบบย่อยอาหาร การทำงานของระบบย่อยอาหารมีหน้าที่อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูนะคะ อ่ะหนึ่งอาหารถูกย่อยที่ปากโดยการเคี้ยวนะคะ และมีน้ำลายออกมาในการช่วยย่อยนะคะสองอาหารถูกกลืนลงสู่กระเพาะอาหารนะคะ และถูกย่อยโดยน้ำย่อยนะคะสาม อาหารเนี่ยที่ถูกส่งไปยังลำไส้เล็ก และถูกย่อยโดยน้ำย่อย สารอาหารที่ผ่านการย่อยแล้วเนี่ยจะถูกดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็ก เพื่อนำไปใช้ในการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ อันนี้ก็ ต่อในข้อที่สี่ในเรื่องของการทำงานของระบบย่อยอาหารเรามาดูข้อที่สี่กันนะคะ สี่กากอาหารขับเคลื่อนไปยังลำไส้ใหญ่เพื่อดูดซึมวิตามินและแร่ธาตุเข้าสู่ไหนล่ะเข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเองนะคะห้า กากอาหารเนี่ย ส่วนที่เหลือจะถูกขับออกมานอกร่างกายผ่านระบบขับถ่ายอุจจาระนะคะออกมาเป็นอุจจาระนะคะอ่ะต่อไป ต่อไปเป็น การบ้านนะคะของวันนี้เลยนะคะมีทั้งหมดหนึ่งข้อนะคะมีทั้งหมดหนึ่งข้อการบ้านว่ายังไงล่ะเราไปดูกันนะคะให้นักเรียนเนี่ย นะคะบอกอวัยวะที่สำคัญในระบบย่อยอาหารว่ามีอะไรบ้างและมีหน้าที่ในการช่วยย่อยอาหารอย่างไร นะคะจงอธิบายให้ละเอียดเลยนะคะนักเรียนอย่าลืมเขียนโจทย์นะคะและคำตอบลงในสมุดให้ถูกต้องนะคะพอนักเรียนทำเสร็จตีเส้นปิดนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งในกลุ่มนะคะให้ครูจอยนะคะทางไลน์ชั้นป ห้า นะคะฝากผู้ปกครองในการถ่ายรูปนะคะสมุดของเด็กๆที่ทำเสร็จแล้วนะคะลงให้ครูจอยด้วยนะคะในกลุ่มชั้นป ห้า นะคะ วันนี้ครูจอยก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลรักษาร่างกายตัวเองด้วยนะคะวันนี้ครูจอยก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้ค่ะเอาไว้เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายเด็กๆ